ถามว่าทำตรงนี้เนี่ยใครสบายตัวสุดก็คือแบงก์พาณิชย์จะได้มีโอกาสที่จะเคลียร์พอร์ตตัวเองที่มันมีหนี้เน่าเยอะๆ ตอนนี้บริษัทบริหารหนี้ก็ไม่อยากได้ เพราะว่ารับไปเนี่ยก็ไปหาเงินหารายได้ไม่ได้อยู่ดี คนก็ยังไม่คืนหนี้อยู่ดี ถ้าถามว่ามันจะช่วยทำให้เศรษฐกิจกลับมาดีขึ้นมาเลยไหมมันยังต้องทำอีกหลายเรื่อง เพราะว่าเรื่องหัวใจสำคัญก็คือว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยมันไม่ดีสุดท้ายถึง NPL ลดลงที่แบงก์ก็ยังไม่ปล่อยกู้คนใหม่อยู่ดี เพราะว่าเขาก็เห็นว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยมีแต่จะต่ำเตี้ยลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่กล้าที่จะปล่อยกู้ เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้เงินคืน ตอนที่ทำคุณสู้เราช่วยมีอีกหลายคนที่เขาก็บอกว่าฉันสู้ยิบตาขายของขายสมบัติที่มีเพื่อที่จะส่งเงินกู้ให้ตรงกำหนดเวลา แต่ว่ามกราปุ๊บเนี่ยฉันสู้ไม่ไหวแล้วทำไมถึงไม่ช่วย พอมันมีข่าวแบบนี้ขึ้นมาอีกว่าเดี๋ยวจะมีการช่วยรอบต่อไป ตอนนี้ประชาชนเริ่มแบบว่าไม่ได้ละเดี๋ยวฉันจะตกขบวนรถนี้ก็อาจจะเริ่มลังเลว่าเอ๊ะงวดนี้จะผ่อนดีไม่ผ่อนดี แบบนี้ก็เป็นอันตรายอีกแบบนึงสำหรับระบบเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน